พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 8 เมษายน สมโภชการแจ้งสารเรื่องพระวจนาทรงรับสภาพมนุษย์ บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 10 ถึง 14 เวลานั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกษัตริย์อาหัสว่า จงขอองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของพระองค์ให้ทรงส่งเครื่องหมายจากที่ลึกของแดนผู้ตาย หรือจากที่สูงเบื้องบนเถิด แต่กษัตริย์อาหัสตรัสตอบว่า เราจะไม่ทูลขอ เราจะไม่ทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศกอิสยาห์จึงทูลว่า ราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดเอ๋ยจงฟังเถิด ท่านทำให้มนุษย์เอื้อมระอายังไม่พออีกหรือ ทำไมท่านจึงทำให้พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเอื้อมระอาอีกเล่า ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานเครื่องหมายให้ท่านด้วยพระองค์เอง หญิงสาวผู้หนึ่งจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชาย และนางจะเรียกเขาว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา จงปรึกษาวางแผนกันเถิดแต่จะไร้ผล จงประกาศอะไรก็ได้แต่จะไม่เกิดขึ้น เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 4 ถึง 10 พี่น้อง เลือดโคเพศผู้และเลือดแพะชำระบาปให้หมดสิ้นไปไม่ได้ ดังนั้น เมื่อพระคริสต์เจ้าเสด็จมาในโลกจึงตรัสว่า พระองค์ไม่มีพระประสงค์เครื่องบูชาและของถวายอื่นใด พระองค์จึงทรงเตรียมร่างกายไว้ให้ข้าพเจ้า พระองค์ไม่พอพระทัยในเครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาชดเชยบาป ข้าพเจ้าจึงทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ในม้วนหนังสือมีข้อความเขียนเกี่ยวกับข้าพเจ้าไว้ว่า ข้าพเจ้ามาเพื่อปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ พระคริสต์เจ้าตรัสเป็นอันดับแรกว่า พระเจ้าไม่มีพระประสงค์และไม่พอพระทัยในเครื่องบูชา ของถวาย เครื่องเผาบูชา และเครื่องบูชาชดเชยบาป ทั้งๆที่มีกำหนดไว้ในธรรมบัญญัติ แล้วจึงตรัสต่อไปว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้ามาเพื่อปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ พระคริสตเจ้าจึงทรงยกเลิกการถวายบูชาแบบเดิม และทรงตั้งการถวายบูชาแบบใหม่ขึ้นแทน โดยพระประสงค์นี้เอง เราทั้งหลายได้รับความศักดิ์สิทธิ์ เดชะการถวายพระวรกายของพระองค์ เป็นการถวายบูชาที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงกระทำแต่เพียงครั้งเดียวโดยมีผลตลอดไป บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่1ข้อ 26-38 เวลานั้น เมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียล มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อเมืองนาซาเรต มาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่งซึ่งมั่นอยู่กับชายชื่อโยเซฟในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด หญิงพรหมจารีผู้นั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าในบ้านกล่าวกับพระนางว่า จงยินดีเถิดท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่าน เมื่อทรงได้ยินถ้อยคำนี้ พระนางมารีทรงวุ่นวายพระทัยมาก ทรงถามพระองค์เองว่า คำทักทายนี้หมายความว่าอะไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่า มารีอย่ากลัวเลย ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานพระบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่สิ้นสุดเลย พระนางมารีจึงทรงถามทูตสวรรค์ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่า พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้า ดูสิเอลิซาเบธญาติของท่าน ทั้งที่ชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ พระนางมารีจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์ก็จากพระนางไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระหฤทัยและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับในบทอ่านที่หนึ่งเราได้ฟังเรื่องราวของกษัตริย์อาหัส พระองค์กำลังตกอยู่ในสถานะลำบากเพราะทางตะวันออกของนครเยรูซาเล็ม มีกษัตริย์ของอาณาจักรซีเรียที่กำลังจะมาตี กษัตริย์อาหัสก็มีความกลัวมากเพราะศัตรูมีจำนวนมาก เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะออกไปสู้รบกับศัตรูเขาคงจะพ่ายแพ้ แต่ก็อยากจะทราบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์อย่างไร พระองค์จึงขอความเห็นจากท่านประกาศกอิสยาห์ ประกาศกอิสยาห์ก็ได้รับการดลใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงทรงแนะนำให้กษัตริย์อาหัส ยอมแพ้และมอบตัวแก่ศัตรูที่จะเข้ามาโจมตี เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้กรุงเยรูซาเล็มจะถูกทำลายอย่างย่อยยับ กษัตริย์อาหัสก็มาคิดว่าทำไมจะต้องยอมแพ้ง่ายๆเพราะเขามีพันธมิตรที่อยู่ทางตอนใต้ มีประเทศอียิปต์มีกษัตริย์อีกหลายองค์ซึ่งมีกองทัพที่เข้มแข็ง ให้ไปขอความช่วยเหลือจากบรรดากองทัพเหล่านี้เพื่อไปสู้กับศัตรูที่มาจากทางตะวันออกจะดีกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านทางประกาศกอิสยาห์ไปยังกษัตริย์อาหัสว่า ถ้าไม่เชื่อก็ให้ขอเครื่องหมายจากพระเป็นเจ้าว่า สิ่งที่ประกาศกอิสยาห์พูดกับเขาเป็นพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจริงหรือไม่ แต่อาหัสไม่ขอบอกว่าจะไม่ยอมขอเครื่องหมายใดๆจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ก็ตรัสผ่านทางประกาศกว่า ถึงแม้ไม่ขอพระองค์ก็จะประทานเครื่องหมายนั้นให้ คือจะมีสตรีผู้หนึ่งซึ่งจะมีกุมารคนหนึ่งเกิดมาจากเธอ กุมารนี้จะมีชื่อว่าอิมมานูเอลซึ่งแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา อันที่จริงในประวัติศาสตร์มีกษัตริย์พระองค์หนึ่งที่เกิดต่อจากราชวงศ์ของกษัตริย์อาหัส แต่ว่าคำทำนายนี้ได้มาสำเร็จเป็นจริง ในอีกแง่หนึ่งในประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นโดยนักบุญลูกาเล่าให้เราฟังในวันนี้ว่า คำทำนายนั้นเป็นจริงกับการบังเกิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้รับธรรมชาติมนุษย์ หัวใจของการเล่าเรื่องของลูกานั้นอยู่ที่พระเมสสิยาในแง่ของพระบุคคล และพันธกิจของพระองค์ และที่สำคัญเน้นว่าพระเยซูเจ้าทรงเกิดมาในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด ฉะนั้นพระองค์ทรงเป็นเชื้อสายกษัตริย์ มีศักดิ์ศรีมีความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ทุกประการ ซึ่งลูกาอ้างประกาศกอิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 14 ที่เราได้ฟังในวันนี้ว่า ดูเถิดท่านจะให้กำเนิดบุตรชาย และจากหนังสือซามูเอลฉบับที่ 2 บทที่ 7 ข้อ 12 มีกล่าวว่าพระเจ้าจะประทานพระบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิดบิดาของพระองค์แก่เขา และอาณาจักรของพระองค์จะไม่มีวันสิ้นสุด นบุลูกาเข้าใจดีว่าพระเมสสิยาพระองค์นี้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้สูงสุด คำว่าบุตรของพระเจ้าซึ่งตีความได้จากคำของทูตสวรรค์ตอนแจ้งข่าว และอีกตอนหนึ่งที่บ่งบอกว่าพระเมสสิยาทรงเป็นพระผู้สูงสุดก็คือ ฤทธิอำนาจของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน เหมือนเมฆที่แผ่ร่มเงาปกคลุมชาวอิสราเอล ซึ่งตามภาษาพระคัมภีร์มีความหมายถึงการประทับอยู่ของพระยาเวห์ เพื่อช่วยประชากรของพระองค์ให้รอดพ้น ทูตสวรรค์ประจักษ์มาเพื่อแจ้งข่าวการบังเกิดของพระเมสสิยา คำพูดที่ทูตสวรรค์พูดกับแม่พระบ่งบอกถึงพันธกิจและศักดิ์ศรีของบุตรที่จะเกิดมา แม่พระเองก็เกี่ยวข้องกับพระคริสต์เจ้าคือเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระแม่ตอบทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ของพระเจ้า จงเป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาทะของท่านเถิด วันนี้เราอยู่ห่างจากสมัยของพระแม่ประมาณ 2,000 ปี เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากการอ่านพระคัมภีร์ เราอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระแม่รู้ได้อย่างไรว่าคำของทูตสวรรค์นั้นเป็นวาจาของพระองค์ เหมือนกับประกาศกอิสยาห์ที่ไปหากษัตริย์ และกษัตริย์อาหัสก็สงสัยว่าสิ่งที่ท่านประกาศกอิสยาห์ได้พูดเป็นวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจริงหรือเปล่า มีเครื่องหมายอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นพระวาจาของพระองค์ เครื่องหมายที่ประกาศกอิสยาห์ให้ไว้ก็เป็นคำพูดเป็นอนาคตเป็นคำทำนาย แต่สำหรับแม่พระก็เช่นเดียวกัน คำพูดของทูตสวรรค์ก็เหมือนกันเป็นคำสัญญาและแม่พระจะเชื่อได้อย่างไร ที่น่าสนใจก็คือว่าพระแม่เป็นชาวฮีบรูผู้ศรัทธา ชาวฮีบรูผู้ศรัทธาอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันและที่สำคัญก็คือไตร่ตรองพระวาจานั้นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาที่ทูตสวรรค์แจ้งข่าวแด่แม่พระหลังจากที่ได้ฟังคำของทูตสวรรค์แล้วพระนางก็เอามาเปรียบเทียบกับพระวาจาที่พระนางได้อ่านได้ฟังได้ไตร่ตรองมาตลอด พระนางจึงรู้ว่าพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้มาถึงตัวของพระแม่แล้ว และแม่พระก็ได้ตอบรับพระวาจานั้น พระนางเข้าใจสถานการณ์เพราะได้อ่านเหตุการณ์นั้นมาโดยตลอด พระแม่ก็เหมือนชาวฮีบรูทั้งหลายที่กำลังรอคอยพระเมสสิยา เมื่อพระเมสสิยาเสด็จมาทางแม่พระ พระนางจึงรู้สึกปั่นป่วนในจิตใจ แต่ว่าทูตสวรรค์ก็ได้ปลอบใจว่าไม่ต้องกลัว องค์พระผู้เป็นเจ้าจะสถิตอยู่กับท่านและไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะทรงกระทำไม่ได้ แม่พระเชื่อและยอมรับแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อการไถ่กู้เพื่อการช่วยให้รอดพ้นได้สำเร็จไปในตัวของแม่พระ เราขอบคุณพระแม่สำหรับพวกเราที่ตามมาเราก็มีโอกาสมีลาภที่จะเอาตัวรอดด้วย พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าบอกอะไรแก่เราในวันนี้ เราก็เหมือนการแสวงหาพระประสงค์ของพระองค์ในแต่ละวัน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระประสงค์ของพระองค์คืออะไร คำตอบก็คือเราทราบจากการอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ไม่ได้อ่านธรรมดาธรรมดาเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์หนังสือการ์ตูนหรือหนังสือใดๆต้องมีเวลาสำหรับอ่านในท่าทีของการภาวนา ด้วยการรำพึงภาวนาซึ่งพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองได้บอก นี่แหละเป็นวิธีอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือเผชิญกับพระวาจาตอบคำถามตอบการท้าทายของพระวาจาเราจึงจะรู้ว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เราทำอะไรในชีวิตของเรา ดังนั้นพวกเราด้วยให้เราสามารถอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า อ่านพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา และให้ติดตามแบบอย่างของพระแม่ ตอบรับ ต่อการเชื้อเชิญของพระองค์ในชีวิตและยินดีปฏิบัติตามพระวาจานั้น แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ถ้อยคำที่ทูตสวรรค์ได้บอกกับแม่พระ ว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทำไม่ได้ นี่แหละเป็นคำที่แม่พระมั่นใจ แม่พระจึงตอบรับ เราอาจประสบความยากลำบากหลายอย่างในชีวิต แต่ถ้าเราอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะทำไม่ได้ในชีวิตของเรา ก็ขอให้พระวาจาทรงชีวิตเป็นแสงสว่างนำทางให้กับพวกเรา เป็นพระวาจาที่ให้กำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เพื่อเราจะได้สามารถตอบรับการเรียก ตอบรับพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราด้วยความเต็มใจและด้วยความพร้อม เช่นเดียวกับที่พระแม่ได้กระทำ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน